ฟันข้างล่างอะค่ะมันเบี้ยวอะค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พอมาเจอ คุณหมอก็เลยแบบว่าถูกใจก็เลยทำเลยค่ะ เพราะว่าไปดูประมาณ 4-5 เจ้าก่อนหน้านี้ อาจจะเพราะว่าเขา อธิบายอะไรชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำงานอะไรเร็ว อธิบายอะไรแบบ แบบละเอียดดี ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเขาก็จะแบบ บอกว่าถามได้เลยนะมีอะไรคือเราก็ไม่ได้เกรงอะไรก็เลยแบบสบายใจที่จะทำที่นี่กับคุณหมอต่ายค่ะรู้สึกคุ้มมากเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่า จากตอนแรกเป้าหมายคือจะจัดฟันแค่ข้างล่างใช่ไหมคะแต่ว่าเนื่องจากว่า Invisalign มันก็แบบเราได้ซื้อแบบ full set มันก็จัดทั้งแบบว่าฟันทุกซี่ก็แบบว่ามัน perfect จริงๆ แล้วก็คุณหมอต่ายเขาก็แบบว่ารักษาแบบใส่ใจได้ดีอะค่ะแล้วก็ แบบดีใจที่ตอนนี้แบบฟันมันแบบว่าจัดเรียงแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าโดยเฉพาะหมอต่ายนะคะ หมอต่ายจะแบบเป็นคนที่แบบว่าเข้าถึงคนง่าย มีอะไรถามได้สบายใจได้เลยอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราแบบศึกษามาในระดับหนึ่งแล้วแต่ยังมีคำถามคือถามคุณหมอได้เลย แล้วก็ วางใจได้เลยกับคุณหมอต่าย เพราะว่าเขาจัดฟันได้สวยงาม